สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของคำแผลงค่ะคำแผลงเนี่ยเรามักจะพบเจอในภาษาไทยกันบ่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างคำจากภาษาเขมรบาลี แล้วก็ภาษาสันสกฤตนะคะ โดยการตัดคำเติมคำแล้วก็เปลี่ยนรูปคำนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความหมายคงเดิมอยู่นะคะ ซึ่ง มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเขาเรียกว่าการแผลงสระนะคะ นั่นก็หมายความว่าเป็นการตัดการเพิ่มหรือการเปลี่ยนรูปของสระนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่า โอชะ แผลงเป็นโอชา คนึง เป็นคำว่าคำหนึ่ง เราจะเห็นว่าสองคำนี้นะคะ แผลงให้สระนั้นยาวขึ้นนะคะ คำว่าพิจิตรแผลงเป็นไพรจิตร ชนะ แผลงเป็นคำว่าชัย อันนี้สองคำนี้เป็นการ เปลี่ยนรูปของสระไปนะคะ ต่อไป อย่างที่สองเขาเรียกว่าการแผลงพยัญชนะค่ะ ก็คือการตัดการเติมการเปลี่ยนรูปของพยัญชนะ นะคะ แต่ความหมายก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นคำว่าเกิด แผลงเป็นคำว่ากำเนิด แสดง เป็นสำแดง เชิญเป็นอัญเชิญ อุบาสิกาก็เป็นคำว่าสีกาอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ การแผลงวรรณยุกต์นะคะ ก็คือการเติมวรรณยุกต์นะคะ เข้าไปนะคะ ซึ่งความหมายก็ยังคงเดิมอีกนะคะ อย่างเช่นคำว่า เพียงเป็นเพียง จึงเป็นจึง พุทโธเป็นคำว่าพุทโธ ดังเป็นคำว่าดังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการแผลงวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานั้นก็คือการ แผลงนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่สามอย่างก็คือการแผลงสระพยัญชนะแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ เด็กๆลองกลับไปทบทวนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ